อุลตร้าแมนไกย่าตอนเที่ยวที่ทำลายล้างโลก
นี่กามุรถคันนี้มันเป็นยังไงเนี่ยฮะ
มีอะไรเหรอ
ก็มันช้าช้าเป็นเต่าเลย
ช้าแต่ปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยแล้วปลอดภัยอะฮะจอดให้มันนิ่มๆหน่อยสิ
<laughs> ถึงแล้วครับผม
วันนี้ทำไมคนเหลือน้อยจังเลยเนาะ อ๋อ วันนี้อาซึโกะกับกามุเขาไปเยี่ยมพี่สาวของอาซึโกะ
และในวันนั้นเองก็มีชายผู้หนึ่งมาที่ Area Base
สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่จากหน่วยการแปซิฟิกฮิรังิครับ
ผมผู้การหน่วยซิกครับอิชิโมโระ
ไม่ได้เจอกันสักนานนะฮิรังิ
<laughs> ครับได้ยินข่าวร่ำลือว่าฐานนี้สุดยอดจริงๆ ที่เขาบอกว่ามันลอยบนอากาศได้ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้น่ะมีธุระอะไรเหรอ เอ๊ะนี่คือ
นี่คือแผนที่ทะเลสาบซิมุระครับที่เราได้สังเกตการณ์ที่ความลึก หนึ่งพันห้าร้อย เมตรพบว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้ดินด้วย
Code name ของมันก็คือฮิคุลิส
ใช่แล้วครับ พวกเรากำลังตระเตรียมใช้กระสุนทลายใต้ดินเพื่อจะโจมตีมันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละครับ
แต่กระสุนทลายใต้ดินน่ะถูกห้ามใช้ในสงคราม ตามกฎของสนธิสัญญานานาชาติไม่ใช่เหรอฮะ แต่ว่าคุณจะเอามาเล่นงานสัตว์ประหลาดเนี่ย ผมก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะ
ท่านผู้บัญชาการชิบะ สัตว์ประหลาดเนี่ยอาจจะตื่นขึ้นมาได้ทุกเมื่อนะกระสุนทลายใต้ดินเป็นอาวุธเดียวที่เราสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้เราจำเป็นต้องทำครับ
แต่ว่า มีรายงานว่ากระสุนเนี่ย มันทำลายสภาพแวดล้อม
ถึงจะปกป้องสิ่งแวดล้อมเอาไว้แต่ถ้าทุกคนที่อาศัยอยู่นะ ไม่มีความปลอดภัย มันก็ไม่มีความหมาย เอาละครับผมได้ตัดสินใจแล้ว ผมอยากจะให้หน่วยซิกของคุณนะคอยเป็น backup ให้ เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น หวังคงให้ความร่วมมือ
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเตรียมใจไว้เถอะ
เตรียมใจอะไรกันก็นายพาฉันมานี่
เอานี่ถือไว้ครับ
เฮ้ยไอ้เรื่องแบบนี้ฉันไม่ถนัดนะ
แย่ชะมัดเลยผมจะรอข้างนอกนะ ก็ก็ก็
ค่ะ
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ไปนะไปแล้ว
กามุ
เชิญค่ะ อ๋อคุณคาชิโอะ
เออเออ เออไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ
อ้าว ไม่ได้อยู่ที่ห้องเหรอ
โอ้ยโดนเมีย
ถ้าฉันอยู่ด้วยเนี่ยเธอก็พาคุณคาจิโอะมาเสียเที่ยวนะสิ
จะหายไหมหมอ
มันก็จริงอะนะ
หายครับ
แต่ว่าจะดีเหรอ
ดีสิก็ฉันตัดสินใจเองนี่นะ
เออเออแต่ว่า
กามุ
เลี้ยวขวา
ดูสิ ท้องฟ้านี่แจ่มใสจริงๆเลยนะ
วันเว
เหมือนจิตใจของฉันตอนนี้เลยล่ะ
เมฆเริ่มจะคลึ้มแล้วนะตอนนี้
เออเห็นคุณแข็งแรงดี ผมก็เบาใจครับ
<laughs> ฉันเพิ่งจะหวีผมนะคะ จริงๆแล้วนะ ดิฉันไม่จำเป็นจะต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
สามีของเธอที่ตายไปเนี่ยเคยเป็นนักบินใช่ไหม
ถามถึงทำไมหรอ
เฮ้ยมาแล้ว โอ้ หลบด้วย
พอฉัน ได้มาดูดอกไม้พวกนี้ ยิ่งทำให้ฉันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ยิ่งเห็นดอกไม้เบ่งบาน จิตใจก็ยิ่งเบิกบานไปด้วยนะคะ
จีบคนไข้
ดอกไม้ ดอกไม้เหรอครับ
ยุ่งเขา
อืม ฉันก็อธิบายไม่ถูกหรอก แต่ฉันว่าธรรมชาติ มันอยู่ได้ด้วยการเข้าใจซึ่งกันและกัน ของสิ่งมีชีวิต แปลกเหรอคะ
ไม่หรอกครับ
คุณคาจิโอ
ทำไมพวกเราต้องหลบๆซ่อนๆด้วยล่ะเนี่ย
อาซึโกะยังทำงานได้ดีไหมคะ
ดีครับ
เหรอคะ ดีแล้วล่ะค่ะ
กามุ
จุอื้อหือ
ผู้การ คุณคิดยังไงกับผู้พันฮิรังิเนี่ย
เอ่อเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงนะครับ
อืม จำเรื่องตอนที่รัฐอาริโซนา ตอนที่การ์ดอเมริกาออกจัดการกับสัตว์ประหลาดแต่ถูกเล่นงานจนยับได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อืมเขาก็เป็น หัวหน้าหน่วยรบในครั้งนั้นด้วย ผมเข้าใจถึงความรู้สึกที่ต้องสูญเสียหน่วยงานไป
วิวสวยจริงๆ เพราะอยู่บนนี้นี่เอง ถึงไม่เข้าใจความเจ็บปวดของมนุษย์เอาซะเลย
กองกำลังกาดได้ตัดสินใจจะโจมตีสัตว์ประหลาด ที่อยู่ใต้ทะเลสาบซูมุระที่จังหวัดคุมะค่ะโดยการใช้มิสไซล์ทลายใต้ดิน
มันไม่ได้ทำอะไรให้เลย ทำไมต้องใช้มิสไซล์เล่นงานสัตว์ประหลาดที่หลับอยู่ใต้ดินแบบนี้ด้วย ทำไมต้องทำแบบนี้
แบบนี้มันยอมไม่ได้หรอก
ฟูจิมิยะ
มันจะปลุกสัตว์ประหลาดให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ คิดจะใช้มิสไซล์ทลายใต้ดินจัดการกับมัน
แต่ว่าทำแบบนั้นน่ะ
ถ้าไม่ทำแบบนั้นน่ะ มนุษย์ก็จะตายกันเป็นเบือเลยล่ะ ฉันเองก็เคยเชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะไม่ใช่แล้ว คนที่คิดจะทำลายโลกนั้นน่ะ สักวันจะต้องได้รับผลกรรมที่ก่อ
มันก็อาจจะจริงนะ
ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ ฉันต้องหยุด missile นั้นให้ได้เลย
ฟูจิมิยะ
ฉันจะทำตามวิธีของฉัน นายกลับไปคิดเองก็แล้วกันนะ
ผู้พันฮิเรงิครับ ผมขอให้เลื่อนแผนการ ใช้ missile ทลายใต้ดินไปได้ไหม
ผบ.ชิบะน่ะขัดข้องเหรอ
เออคือผมเข้าใจความเศร้าโศก ที่คุณต้องสูญเสียลูกน้องไป
ที่ผมต้องสูญเสีย ไม่ใช่เฉพาะลูกน้องผมอย่างเดียว
เออ เออฮะ เออคือว่านี่คือ
อ๋อ นั่นเออคือว่าฉันกำลังดูฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยอะฮะ
ฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นการดูตำแหน่งของสถานที่ เออคุณอยู่หน่วยซิกใช่ไหมคะ
อ่ะขอโทษครับ ผมทากายามะกามุครับ
ฉันคุโรตะเมงุมิค่ะ ฉันกำลังศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยอยู่ค่ะ เออเรา เราเคยเจอกันมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
เออ เออคือไม่เลยครับคงจะไม่ใช่มั้งครับ
เมื่อคืนนี้ดิฉันดูในข่าว เกิดสงสัยก็เลยมาที่นี่นะคะ พอดีวันนี้เป็นวันหยุด ดูนี่สิคะ
อืม
ตรงนี้ถึงจะเล็ก แต่ว่าเป็นทำเลที่ดีมาก
อืม
ทำเลตรงนี้มีภูเขาอยู่ด้านหลัง มีทะเลสาบอยู่ด้านหน้าด้วย ธาตุน้ำและธาตุไฟทั้งสองอย่างนี้ ก็หมายถึงว่า ตรงนี้นะจะมีพลังมหาศาลอย่างที่สุดเลยทีเดียวละค่ะ
เออคือว่า หมายความว่ายังไงครับเนี่ย
สัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงนี้ จะได้รับการปกป้องจากพลังมหาศาลของแผ่นดิน มิสไซล์นั่นน่ะจะไปทำอะไรมันได้เหรอ
สัตว์ประหลาด จะไม่ตายเหรอฮะ
ฉันเอง ก็ไม่มั่นใจแล้วนะคะ
อืม ผมไม่มีหลักฐานยืนยันครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้แล้วก็เราควรจะหลีกเลี่ยง
ด้วยอำนาจของฉันเนี่ยทำได้แค่เพียงสั่งให้เขตชิบุระเป็นเขตหวงห้ามเท่านั้นเอง นอกเหนือจากเนี่ยฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ลิมบึง
ครับครับ
โทรศัพท์สายนอก
ครับครับขอบคุณมากครับ ฮัลโหลอิโนเอะพูดครับ
ใช่
ครับ คุณคุโรตะเหรอ อ๋อคุณเมกุมิ
ด้วย
ครับครับ
ต้องรบกวนด้วยนะคะ
คุณคุโรตะ
ทางสถานีโทรทัศน์จะช่วยประกาศข่าวให้ประชาชนรีบอพยพค่ะ
อ๋อฮะ สถานีโทรทัศน์เหรอฮะ
ค่ะ
เฮ้ยริมหนองคลองบึงแกจะบ้าหรือไงถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงอ่ะไม่ใช่แกโดนไล่ออกฉันด้วยนะ
มันต้องเกิดเรื่องแน่นอนเลยครับคุณมิกุมิเขายืนยันนี่ครับ
แต่ว่าก็เป็นคนเพี้ยนๆนะคะ
คุณน่ะอยู่เฉยๆเถอะ
นายเนี่ยเงียบแล้วก็อยู่เฉยๆนะเขาแค่ดูฮวงจุ้ยเป็นงานอดิเรกก็แค่นั้นเองนะ
คุณปตายังไม่รู้จักเขาดีนะครับคุณเมกุมิเนี่ยเขาเก่งจริงๆเลยนะครับเชื่อผมสิ
เอาเถอะนะ ฉันรู้ดีก็แล้วกันนะ
ฮะเอ๊ะ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพูดให้ข้องใจคุณตบตะหมายความยังไงครับ คุณตบตะครับ
เอ๊ะ
มันยังไงกันแน่ครับ
คุณธรรมตะคะ
มีอะไรเหรอ
จดหมายด่วนจากหน่วยการค่ะเป็น คำสั่งให้อพยพผู้คนในเขตซึมุระค่ะ
เห็นไหมผมว่าแล้วไง
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ครับอพยพครับ
ทีมไลนิ่งออกปฏิบัติการสังเกตการเหนือน่านฟ้าเขตซึมุระ
ทุกอย่างเรียบร้อย Fighter One stand by
Fighter Two stand by
Fighter Three stand by
ทีมไลนิ่ง shoot
คุณทากายามะค่ะ ตอนที่มังกรยักษ์ปรากฏที่โตเกียว คุณทำอะไรอยู่คะ
ผมก็อยู่ที่นั่นครับ
มังกรน้ำตัวนั้น มันมองดูเมืองที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ไม่แน่ว่า มันอาจจะให้โอกาสกับมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ามนุษย์เนี่ยมีความตั้งใจจริง แต่ว่า ตอนนี้มนุษย์ อาจกำลังพยายามทิ้งโอกาสนั้นไปก็เป็นได้
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนอีกห้านาทีจะยิง missile ทลายพื้นดินละทุกคนประจำที่ได้
นายเป็นใครอ่ะนี่เป็นเขตหวงห้ามนะเดี๋ยว
นายใช่ไหมรับผิดชอบแผนการนี้ ใช่ฉันฮิรางิ แล้วนายก็คือฟูจิมิยะฮิโรยะ
เราจะปล่อยให้คุณเป็นอันตรายไม่ได้นะ ถ้าคุณอยู่ในนี้คุณจะปลอดภัย พาว ถ้าข้างนอกมีเหตุการณ์คับขันให้นำเครื่องขึ้นเลยแล้วก็รอจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
เข้าใจแล้วครับกามุ
แล้วเธอล่ะ
ผมมีเรื่องต้องไปทำนะครับ คุณคนบอกผมเองนี่ โอกาสมาแล้วเราจะทิ้งไปไม่ได้
อย่าให้โลกนั้นต้องด่างพร้อยไปมากกว่านี้เลยนะคุณ ถ้ายังขืนทำแบบนี้อีกแล้วก็ โลกต้องสิ้นสลายแน่นอนเลย ผมไม่เคยเชื่อฟังคำสั่งของผู้ก่อการร้ายนะจะบอกให้ เพียงเพื่อให้พวกตัวเองนะมีชีวิตอยู่รอด ทำลายล้างได้ทุกๆอย่างเลย นี่คือพวกมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ผมเห็นผู้คนจำนวนมากเลย ที่ต้องล้มตายเพราะพวกสัตว์ประหลาด โดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่มีความผิดเลย ผมจะปล่อยพวกมันไว้ไม่ได้ เอามือจากเครื่องนั้นซะ ผู้คนจำนวนมากที่ต้องตายเพราะสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วน เพื่อจะชดเชยกับพวกเขา คุณจะรับผิดชอบยังไง และผม ยอมให้มีคนต้องสละชีพอีกไม่ได้ ผมต้องทำ เพื่อมนุษย์
แย่แล้ว
มีสายทลายใต้ดินถูกยิงออกไปแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าตรงไปยังเป้าหมายแล้วล่ะค่ะ
มนุษย์และสัตว์ประหลาด ต่างก็เกิดมาบนโลกใบนี้
อีกห้าวินาทีจะถึงเป้าหมาย ถูกตรงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังตรวจสอบผลอยู่ค่ะ
ตรวจพบแรงสั่นสะเทือนไฟเตอร์ อี เอ็กซ์ ออกปิด
เออเอออะไรกันเนี่ยเออเดี๋ยว
มีสิ่งเคลื่อนที่จากใต้ดินด้วยความเร็วสูงค่ะ
อะไรเนี่ย ผมจะผู้คนเรียบร้อยหรือยัง
ตามรายงานขณะนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย missile ทลายใต้ดินไม่ได้ผลอย่างนั้น ทุกคน ถอยไปที่เชลดรา
เราต้องหยุดสัตว์ประหลาดนั้นให้ได้นะ
ไลนิ่งล่ะ
ไม่ทันค่ะ
สารเลวเว้ย
ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย หรือว่าเราก็จำเป็น ต้องทำแบบนี้ด้วยเช่นกัน แปลงร่าง อุลตร้าแมนไกอา อืม
สัตว์อะไรมากัดข้างหลังวะ เฮ้ย เจอลูกดีด โอ้ย
สัตว์ประหลาดนั้น
เอาไปสิ
ดูหุ่นมันสิ
อย่าให้มันเข้ามาในเมืองนะ อพยพผู้คนยังไม่เสร็จ โอ้โห หน่อย
ไกย่า พอเถอะนะ สัตว์ประหลาดตัวนั้น มัน
สัตว์ประหลาดมุ่งหน้าไปที่ห้องบังคับการมิสไซล์ทลายใต้โลกค่ะ
ไอ้เจ้านั้นมันรู้หรือว่า ศัตรูนั้นมันอยู่ที่ไหน
มนุษย์ไม่มีวันกลัวหรอก เข้ามาเลยไอ้พวกสว่าง ระบบป้องกันความปลอดภัยทำงานได้
โอ้ยรำคาญจริงๆ
ตอนนี้สัตว์ประหลาดอยู่หน้าห้องบังคับการแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยมันแรงรบกวนจริงๆเล
ถามจริงครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงตะโกน จากผืนดินหรือยังไงกันนะ มันเป็น แค่สัตว์ประหลาด
ปฏิกิริยาของสัตว์ประหลาดหายไปแล้วค่ะ
นี่เราสูญเสียน้อยที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ภารกิจเสร็จสิ้น กลับฐานได้
ไกย่า ช่วยพามันกลับไปใต้พื้นโลกทีเถอะ เราจะต้อง ทำลายล้างสัตว์ประหลาดให้หมด เพื่อมนุษยชาติ
ตกลง ผมช่วยอะไรไม่ได้เลย
โอกาสจะต้องมีอีก ที่เราจะหาวิธีที่จะ มีชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นๆบนโลก พวกเราทุกคน ยังท้อถอยไม่ได้หรอก